สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กฎแรงดึงดูดที่ทำให้ครูถูกลอตเตอรี่ ครูใช้เวลาศึกษาในเรื่องกฎแรงดึงดูดมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันได้ผลจริงๆกับที่ครูลองใช้กับลอตเตอรี่ แล้วครูก็ถูกจริงๆ ก็คือข้อแรกคือความเชื่อ ครูเชื่อว่าครูต้องถูกลอตเตอรี่ ครูซื้อ ครูเชื่อว่าครูต้องถูก เชื่อ เชื่อว่าต้องถูก ต้องถูกลอตเตอรี่ เชื่อจริงๆ และกฎข้อที่สองก็คือ รับ ไม่ต้องสงสัยว่า เฮ้ย ฟลุกหรือเปล่า เฮ้ย ดวงหรือเปล่า ไม่ ไม่เลยค่ะ และกฎข้อที่สามก็คือกฎของการให้ เพราะหลังจากที่ครูเชื่อว่าครูจะถูกลอตเตอรี่ แล้วครูก็ไม่สงสัยเลยว่าทำยังไงถึงจะถูก แต่ครูเชื่อแล้วครูไม่สงสัยเลยว่าจะต้องถูก แล้วครูก็ถูกจริงๆ แล้วครูก็ให้โดยการที่ทำคลิปออกมาให้ทุกๆคนได้ดูว่า โอเค สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันให้ประโยชน์กับคนอื่นๆ มันให้ประโยชน์กับคนที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยแชร์ด้วยนะคะ แล้วลองไปปรับใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นใครที่จะไปสอบไปอะไร ลองนำไปใช้ดู คุณต้องเชื่อว่าคุณจะต้องทำได้ และคุณก็ไม่ต้องสงสัยอะไรใดๆ กับความเชื่อนี้ คือคุณเชื่อมาจากข้างใน เชื่อว่าฉันจะต้องถูกลอตเตอรี่ เชื่อแบบไม่ต้องสงสัย แล้วก็ให้ความรู้ เป็นผู้ให้ให้ความรู้ ทำคลิปออกมาเพื่อจะให้ความรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ เราทำจริงๆ เราทำด้วยใจ แล้วเราก็บอกกับทุกคนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราทำแล้วทำได้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ